ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร่วมด้วยอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับหรือว่าอันนี้กบของเรานะครับผมวันนี้มาลงเคสที่หนึ่งแปดแปดสี่นะครับ เป็นเคสของคุณยายชุมพรบุญเกิดนะครับท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นเส้นเลือดตีบในสมองครับอัมพฤกษ์ครึ่งซีกตอนนี้ก็ให้อาหารทางสายยางนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับผมมีความจำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สนะครับแล้วก็เป็นรถเข็นแล้วก็มีวันนี้มี มีอาหารอาหารแห้งนะครับผมให้พี่นิ่มกล่าวหน่อยครับผม
ผมรู้สึกความยินดีที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่ในซอยชุมชนริมทางรถไฟครับก็ได้นำแพมเพิร์สมาสี่แพ็คแล้วก็ รถ วิลแชร์มามอบให้กับคุณยายซึ่งป่วยติดเตียงอยู่ครับก็ ช่วยทุ่นค่าใช้จ่ายให้กับ ทางครอบครัวคุณยายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูแลคุณยายด้วยครับ
ครับก็มีพี่บังนะครับเป็นสะพานบุญมาในวันนี้นะครับพี่บังเคสนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็คือเคสนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นสะพานบุญในการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็โดยการประสานงานจากทางจุวานหรือบางอิมรอนอีกคนหนึ่งที่ประสานทางผมมาครับ ก็รู้สึก ดีใจครับที่เป็นสะพานบุญให้ครับผม
วันนี้มีคุณพี่กินมาเป็นลูกสาวนะครับเป็นคนดูแลคุณยายนะครับผม
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับที่ที่มีทางชมรมทางที่นี่ได้นำของมาให้
ก็รู้สึกดีใจมากเลยอะค่ะที่แบบว่าท่านได้มาช่วยเหลือค่ะ ก็ ทำให้แบบเอ่อ รายจ่ายช่วยช่วยเหลือครอบครัวค่ะ
เพราะว่าสิ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น
ใช่ใช่
ต้องใช้ตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมาก
ครับผมทิวปิดนะครับผม
ผมก็รู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ได้มาช่วยเหลือคุณยายในครั้งนี้นะครับ เออที่ที่ที่เลย
ครับยังไงก็ขออนุโมทนา อนุโมทนาสาธุนะครับผม
ครับ ครับ